สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snow Base Anansa ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้หลายคนตกใจว่าทำไมพี่มาหน้าสดคะ เอ๊ะ จะทำอะไรเหรอคะบนใบหน้าในวันนี้นะคะ วันนี้เบสจะมาทดลองนี้เลยค่ะ เซตจาก Fresh นะคะ และนี่คือ Self Care Masking Set นั่นเองนะคะ ซึ่งในเซตนี้ประกอบไปด้วยมาร์ค2อัน แล้วก็อีกอันนึงคือเป็น facial scrub นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองใช้กันนะคะ ว่ามันดีหรือว่าไม่ดียังไงนะคะ และเบสคิดว่าเบสควรจะแนะนำให้คุณผู้ชมไปซื้อเซตนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นใครที่เพิ่งมาดูน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้มีคนดูแล้วก็ยอด subscribe ก็เพิ่มขึ้นเบสดีใจมากๆเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนอื่นเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเซตก่อนค่ะ และนี่คือเซต Self Care Masking Set นะคะคุณผู้ชมในนี้มีของ 5 ชิ้นคุณผู้ชมเห็น 3 ชิ้นอะไรยังไงเหรอ โอเคคุณผู้ชมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะ และฝั่งนี้คือ Black Tea Firming Overnight Mask นะคะ มาในประมาณ 30 ml นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็น Rose Deep Hydrating Sleeping Mask นะคะ ตรงนี้ค่ะ มาในประมาณ 30 ml นะคะ และสุดท้ายฝั่งนี้ก็คือเป็นในส่วนของ Sugar Face Polish นะคะ เป็นสครับขัดหน้ามาในประมาณ 30 กรัมเช่นกันนะคะคุณผู้ชม แต่กิมมิคของเซตนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชม เขาจะมีการแอบซ่อนบางสิ่งบางอย่างมาตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ นั่นก็คือเป็น Soy Face Cleanser ค่ะคุณผู้ชม 1 อัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็น Kabucha Facial Treatment Essence นะคะมาอีกหนึ่งอัน ซึ่งเดี๋ยววันนี้เบสจะทดลองดูว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดียังไงนะคะ ในส่วนของคาบูชาแล้วก็ facial scrub ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าเออควรจะไปซื้อไหมแล้วเซตนี้คุ้มไหมนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าตอนแรกเบสจะไปซื้อแค่ facial scrub แต่เนื่องจากมีเซตนี้เบสรู้สึกว่าเซตนี้น่าจะเป็นเซตที่คุ้มนะคะเพราะเบสคิดว่าเซตนี้มาในราคาแบบ 2,400 2,500 บาท ซึ่งคุ้มค่าแก่การลงทุนมากเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน้าตาแต่ละอันก่อนนะคะ นี่คือหน้าตา Sugar Facial Scrub นะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าสามารถสครับได้ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ในแต่ละครั้งก็สครับประมาณ 5-10 นาทีก็แล้วแต่นะคะว่าคุณจะสครับนานแค่ไหนนะคะ อันที่ 2 คือ Rose Deep Hydrating Sleeping Mask นะคะคุณผู้ชมมา 2 ฝั่งค่ะ ฝั่งที่เป็นเจลครีมแล้วก็ฝั่งที่เป็นครีมนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเขาบอกแนะนำว่าหลังจากที่เราคลีนหน้าเสร็จทุกอย่างแล้ว ให้เราทาเจลครีมให้ทั่วหน้าก่อนนะคะพอเจลครีมซึมแล้วเราถึงจะทาที่เป็น face cream นะคะซึ่งเดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าเป็นยังไง แต่อันสุดท้ายนี้เบสอาจจะยังไม่ได้ลองในวันนี้นะคะ นั่นคือ Black Tea Firming Overnight Mask อันนี้เดี๋ยวเบสจะเก็บไว้ลองในครั้งถัดๆไป โอ้ my god เลอะออกมาให้คุณผู้ชมดูเนื้อเลย เลอะออกมาเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเบส จะเก็บไว้ลองไปชอบกลิ่นของ Fresh มากเพราะว่ากลิ่นของ Fresh เนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบหอมละมุนใดๆเอยอ่ะคุณผู้ชมมันเหมาะมากแก่การที่คุณจะให้คนที่คุณรักนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นการที่เราแคร์เขาอะไรประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวนี้นะคะเป็น Sugar Face Polish ค่ะเดี๋ยวไปสครับตรงนี้คุณผู้ชมดูเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราขยับกันมาใกล้ๆนิดนึงนะคะคุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าเบสชัดเจนนะคะคุณผู้ชมและสครับก็มาแบบนี้นะคะเดี๋ยวเบสจะใช้ช้อนตักสักโอ้ยเนื้อเนียนนุ่มมากตอนแรกคิดว่าเนื้อจะแข็งกว่านี้นะคะคือเบสอยากได้สครับตัวนี้มาตั้งนานแล้วเบสเปรียบเทียบกับ Dior ตัวที่เบสอยากได้หลายคนบอกว่าตัวนี้ดีกว่าเบสก็เลยบอกอ๋องั้นเดี๋ยวฉันไปลองเอาตัวนี้มาแล้วกันนะคะ โอเคทาไปบนหน้าตรงนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวนะขออนุญาตทาเพิ่มไปอีกนิดนึงที่หน้าผากเพราะว่าคำว่ามาร์คคำว่าสครับเนี่ยควรจะทาอย่างเต็มที่แล้วก็ให้มันแบบได้ผลัดเซลล์อะไรอย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม step ที่1แล้วเดี๋ยวไปฉีดน้ำเพิ่มไปเพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นเพิ่ม มันจะได้ไม่เอียดเอียดนะคะแล้วก็จะลองทาครับดู คือสครับมันจะค่อยๆละลายเพราะว่าเนี่ยสครับนี้เนี่ยที่ไปถามเข้ามานะมันมีส่วนประกอบของน้ำตาลแล้วก็มีส่วนผสมต่างๆใดๆเอ่ยนะคะ ซึ่ง ฟินอะ finale เพราะว่ากลิ่นมันดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม น้ำตาลก็จะค่อยๆละลายแล้วก็ฉีดน้ำเพิ่มไปเรื่อยๆได้นะคะเพื่อให้น้ำตาลมันละลายไปบนหน้าเรา นะคะเบาๆได้ๆเอ่ยนะคะเดี๋ยวไปขอสครับหน้าก่อนนะคะประมาณ10นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะนี่ผ่านไปประมาณ 8-9 นาทีแล้วนะคะเบคคิดว่าน้ำตาลก็คือละลายไปเกือบหมดแล้วนะคะแต่สิ่งที่เบคค้นพบตรงนี้เลยคือเป็นเมื่อยมือมากนะคุณผู้ชมเขาบอกว่า direction เนี่ยให้ gently massage on clean moist skin ให้ต้องเปียกน้ำนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ avoiding the eye area leave on for 5 minutes อ๋อแล้วก็สามารถทิ้งไว้อีกประมาณ5นาทีได้แล้วค่อยไปล้างออกนะคะคุณผู้ชม เขาเขียนตรงนี้ว่าสามารถใช้ได้ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์แต่ที่เคาน์เตอร์บอกเป็นว่าใช้ได้2ครั้งต่อสัปดาห์คือเยอะแล้วนะฮะเดี๋ยวไปทิ้งเขาไว้สักประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยว ค่อยไปล้างออกนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะคุณผู้ชมครับไปทิ้งไว้ประมาณ10นาทีแล้วนะคะก็ตอนนี้มาสก์ก็ซึมไปสู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เบสดูที่มาสก์อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามี sugar แล้วก็มี real strawberry seed นะคะซึ่งแบบชอบกลิ่นคือละมุนกลิ่นคือดีแล้วแบบมันทำให้เราอยากมาสก์บ่อยๆนะคะเดี๋ยวจะไปล้างมาสก์นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาทาในส่วนของ Rose Deep Hydrating Sleeping Mask กันนะคะแล้วก็เข้านอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ความรู้สึกหลังจากที่เบนล้างหน้าเนี่ยเบนรู้สึกว่าผิวหน้าเบนนี่มีความชุ่มชื้นมากมีความแบบมันๆอะไรแบบนี้ซึ่งแบบ เฮ้ยหน้าผากอะไรก็แบบเกลี้ยงขึ้นนะคะ ตรงนี้แบบเป็นรอยว่าเป็นสิวใช่ไหมว่าจะเป็นรอยอะไรแบบเนี้ยก็รักษาค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามรักษานะคะเบสจะมาต่อด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ เป็น Deep Hydrating Sleeping Mask นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า Deep Hydrating Sleeping Mask อันนี้เนี่ยเป็นมาร์คที่มาด้วยกันปริมาณ 2 ฝั่งนะคะ ซึ่งฝั่งที่เป็นเจลครีมแล้วก็ฝั่งที่เป็นครีมเนื้อหนาๆเลยนะคะ เป็น Sleeping Mask ทั้ง 2 ฝั่งนะคะ วิธีในการใช้เขาบอกว่าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ให้ทาเจลครีม essence นะคะ ลงไปบนหน้าก่อน เดี๋ยวเบสจะบอกคุณผู้ชมว่าเบสมีหนึ่งสิ่งที่เบสอยากจะลองตอนนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของคาบูชานั่นเองนะคะ คือเบสอยากลองคาบูชามานานมากๆแล้วนะคะ นี่เบสจะได้เป็นโอกาสดีที่เบสจะลองนะคะคุณผู้ชม เบสขอทาคาบูชาก่อนแล้วกันนะ อุ้ยตายละคุณผู้ชมหกเต็มพื้นเลย อ่ะ ก็เป็นน้ำเหลวๆนี้นะคะ ทาไปบนหน้า ชอบผลิตภัณฑ์ fresh หนึ่งอย่างคือ มันมีความสดชื่น มีความเป็นธรรมชาติอะไรใดๆเอ่ยนะครับคุณผู้ชมก็เลยแบบชอบมากๆผลิตภัณฑ์จาก fresh นะคะคุณผู้ชมเขาบอกให้ทาฝั่งที่เป็นเจลก่อนเบสก็ทาฝั่งที่เป็นเจลก่อนนะคะอ๋อเขาเขียนเลขมาให้เราใดๆเอ่ยนะฮะ ก็ <coughs> ใช้ไม้พายตักฝั่งที่เป็นเจลขึ้นมา เอาตกไปฝั่งครีม โอ้ฉันก็ฉลาดเกินอีก ตักขึ้นมาสัก2ทัพพีก่อนนะฮะ แล้วก็เบทาลงไปบนหน้าไว้ก่อน โอเค โอ้ยเจลมีความสบายผิวใดๆเอ่ย ไม่แน่ใจว่าดิฉันทาเยอะเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกว่าแบบมีความแบบว่าแสบหน้าเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้แบบว่าแสบแบบพุ่งแรงเลยนะฮะก็เหมือนแบบ มันปฏิบัติงานทำงานอะไรใดๆเอ่ยนะคะคุณผู้ชมคะไปทาฝั่งที่เป็นเจลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปจะทาฝั่งที่เป็นครีมหลังจากที่เจลเนี่ยมันเริ่มซึมไปสู่ผิวนะครับ เบสก็จะช่วยเขามาซาให้มันซึมสู่ผิวเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณผู้ชมคะเจลมันซึมไปสู่ผิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเบสจะตักฝั่งที่เป็นครีมขึ้นมานะคะก็ตักมา ประมาณ1ช้อนนะคะ ก็น่าจะทั่วหน้าแล้วนะคะ1ช้อน
กลิ่นก็คือกุหลาบแน่นอนคุณผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะนะคะ เพราะว่านี่คือ Rose Deep Hydrating Mask นะคะ อารมณ์แบบเป็นฟิล์มเคลือบหน้าไปเลยนะคะคืนนี้ <coughs> คืนนี้ไม่ได้ทาครีมอะไรเลยไม่อยากจะลองว่าประสิทธิภาพของตัวนี้เนี่ยตื่นเช้ามาหน้าจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แบบผิวหน้าชุ่มชื้นขั้นเบอร์ลานะคะ ก็เหมือนเจลเคลือบหน้านะเพราะเรานอนห้องแอร์ทุกคืนแล้วก็แอร์ห้องเรานี่คือเย็นมาก ขาดความชุ่มชื้นแน่นอนนะคะ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดี๋ยวจะดูนะคะว่าหน้าเป็นยังไง ถ้าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเป็นมาอัปเดตคุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาตรีสวัสดิ์นะคะเราเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะคุณผู้ชมคะเพิ่งตื่นเลยนะคะ ผิวหน้าก็ดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากใช้สครับแล้วก็ใช้ sleeping mask ตัวที่เป็น deep hydrating นะคะอย่างไรก็ตามเดี๋ยวเบสอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาสรุปกันค่ะว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดีนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะกลับมาที่ห้องส่งกันค่ะหลังจากที่เรามาส์กหน้าค่ำคืนกันมีการสครับหน้านะคะและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสรุปเจ้าเซตนี้นะคะว่า2ตัวนี้ที่เราใช้ไปเป็นยังไงนะคะส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวจะหาเวลาที่จะมารีวิวเพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะก็สำหรับตัวSugar Face Polish ตัวนี้เนี่ยตอนที่ไปใช้คือเบสชอบมากเพราะว่าเบสไม่ค่อยใช้สครับใช่ไหมสครับที่ใช้ส่วนมากมันจะเป็นสครับที่แบบ ทำมาจากสารเคมีอะไรแต่สครับนี้ค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะตอนที่เป็นสครับเบสรู้สึกเลยว่ามีความแบบละมุนผิวคุณผู้ชมแล้วก็น้ำตาลอยู่ในสครับเนี่ยมันก็ค่อยๆละลายละลายไปนะคะแล้วก็เราทิ้งไว้บนใบหน้าเราเนี่ยเหมือนความมันหรือว่า oil ตรงที่ตัวสครับเนี่ยมันก็ค่อยๆซึมไปสู่ใบหน้านะคะตอนที่ไปล้างออกนี่เบนรู้สึกเลยว่าหน้าเบนยังมีความชุ่มชื้นอยู่อย่างดีเลยคุณผู้ชมก็รู้สึกชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับตัวกัมพูชาที่เบนทาไปเมื่อคืนเนี่ยตื่นเช้ามาหน้าเบนก็รู้สึกว่าเรียบเนียนแล้วก็ดูหน้าแบบดูสดใสขึ้นนะคุณผู้ชมโอเคนะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวต่อไปนะคะนั่นคือ Deep Hydrating Sleeping Mask นะคะที่มี2 pot ข้างๆนะคะคุณผู้ชมทาเจลก่อนแล้วทาด้วยครีมตามนะคะซึ่งปกติเวลาไปเห็น Sleeping Mask ของหลายๆแบรนด์เนี่ยก็คือทาแค่เจลหรือว่าทาแค่ครีมก็คือจบเลยนะคะแต่นี่เป็นมาสก์หน้าที่มีถึง2 step เบนรู้สึกว่าโอ้ว้าวตกใจมากนะคะถึงเบนรู้สึกว่าหน้าเบนตื่นมาเนี่ยดูผิวมันมีน้ำมีนวลผิวมันกระชุ่มกระชวยอันนี้คือให้คะแนนดีมากเลยนะคะไม่คิดว่าไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนนะที่ทำแบบนี้แล้วเบนเห็นแบรนด์นี้ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือนวัตกรรมที่ดีนะคะแล้วเบนรู้สึกว่ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่านะคะคุณผู้ชมอาจจะอยากซื้อแค่ตัวนี้มาลองใช้ก่อนหรือว่าอยากจะซื้อแค่ตัวนี้เขาก็มีขายแยกนะคะแต่เบสไม่สนับสนุนแบบนั้นนะคะเพราะตัวนี้เองก็น่าจะ980แล้วแล้วก็ตัวนี้ประมาณ 1,100 นะคะก็รวมกันก็ประมาณ 1,900 กว่าบาทอะไรแบบนี้ก็ประมาณ 2,000 นะคุณผู้ชมซึ่งถ้าคุณผู้ชมซื้อเซตนี้กลับบ้านไปเลยนะคะประมาณ 2,400 2,500 บาทเนี่ยคุณได้3ตัวได้ตัวนี้ไปลองเพิ่มนะคะแล้วแถมยังได้รับการห่อของขวัญอะไรใดเอ่ยนะคะคุณผู้ชมก็สรุปว่าเบสให้คะแนน10เต็ม10ไปเลยนะคะคุณผู้ชมไม่หาก็คือ ตั้งแต่ใช้มาสหรือว่าใช้สครับขัดหน้ามาเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนเนี่ยที่ทำดีเท่ากับแบรนด์นี้เลยนะคะแต่ถ้าวันนึงที่เจอแบรนด์อื่นที่ดีกว่าเดี๋ยวเบนจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของ Self Care Masking เสร็จนั่นเองนะคะคุณผู้ชมมาด้วยกัน3อันเดี๋ยวเบนจะกลับมาพูดถึงตัวนี้หลังจากนี้เดี๋ยวไปหาเวลาแล้วมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะคะสำหรับวันนี้ขอรีวิวตัวฮิต2ตัวนี้ก่อนให้เพื่อนๆได้มีการตัดสินใจแล้วก็ไปซื้อกันนะคะสำหรับเบนเองไปซื้อที่สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะก็คือเฟซที่เซ็นทรัลลาดพร้าวในบริการดีมากไปชอบมากประทับใจมากบอกโปรโมชั่นลูกค้าได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็คือเราก็เป็นคนที่ซื้อของแล้วแบบ การบริการคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าการบริการดีไม่ว่าเท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่ายนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้เท่านี้นะคะสำหรับตัวนี้เลยค่ะ ไปหาตำกันได้นะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าไปให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ